ของฝากจากเพื่อนของฝากจากเพื่อนติ๋ม ยายติ๋มมาจากกรุงเทพ ยายติ๋มมาจากกรุงเทพไอ้ของฝากปีใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนรักยายติ๋ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา ก็ให้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ขอให้มีเงิน เหลือกินเหลือใช้เด้อยายติ๋ม เออเฮาก็บ่มีหยังให้โตมีแต่คำอวยพรนี่ล่ะ เพิ่นได้ขนมมาฝากของขวัญปีใหม่มาฝากเนาะค่ะ เขาเอิ้น เขาเอิ้นขนมอิหยังก็เขาเอิ้นขนมปอเปี๊ยะบ่ ขนมปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะใหญ่เนาะ ขอให้ติ๋มและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุเด้อเพื่อน คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังปรารถนาเด้อ กลับไปทำงานกรุงเทพก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ถึงโตเพิ่นบ่มาเพิ่นก็ ฝากของมาให้ ยายนงก็ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนมากๆจ้าสาธุให้ร่ำรวยร่ำรวยสาธุ